สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงภาษาอีสานวันละสองสามคำอีกแล้วค่ะ อยู่กับอ้อยกนกทิพย์คำเพชรดีเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ ภาษาอีสานคำแรกขอเสนอคำว่า ต้วยค่ะท่านผู้ชม ต้วยนะคะ เคยได้ยินคำว่าต้วยไหมคะ ต้วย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  ต้วยนะคะ หมายถึงนะคะ การป้ายนะคะ ป้ายหรือทานะคะ แบบแบบไม่ตั้งใจแบบหยาบๆแบบ ทาแบบโดยที่ไม่ได้ตั้งใจให้มันทาให้เต็มที่แบบนี้ค่ะ คือการต้วย ต้วยนิดนึงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ โอ้ยค่อยสิเป็นลมแล้ว เอาอย่ามองมาต้วยหูดังให้ค่อยแน่ จักว่าสิส่วงนะคะ ก็แปลว่า ฉันจะเป็นลมแล้ว เอายาหม่องมาป้ายจมูกให้ฉันหน่อย ท่าทางจะโล่งขึ้นนะคะ นี่คือความหมายของคำว่าต้วยค่ะท่านผู้ชม คำต่อไปนะคะ คำว่าเป็นวินค่ะ เป็นวินนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอาการของคนที่มีอาการวิงเวียนศีรษะเมาหัวหน้ามืดตาลายแผ่นดินจะไหวนะคะ เดินไม่อยู่กับที่นิ่งไม่นิ่งอะค่ะ ยืน บ้านหมุนอะไรประมาณนี้ค่ะ ลักษณะอาการเหมือนคนที่แบบโซซัดโซเซนะคะ นี่คืออาการของคนเป็นวินค่ะท่านผู้ชม ยกตัวอย่างเช่นนะคะ มื้อนี้ค่อยเป็นวินมืดมือค่ะ นอนอยู่เฮือนบ่ได้ไปใสเลยนะคะ ก็แปลว่าวันนี้นะคะ ฉันนอนวิงเวียนศีรษะอยู่บ้านทั้งวันไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ นี่คือความหมายของคำว่าเป็นวินค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมนะคะคำว่าเป็นวินนี่ไม่ใช่วินเข้าอันดับหนึ่งนะคะ เป็นวินในที่นี้ก็คือคุณใกล้จะเป็นลมแล้วนั่นเองนะคะ วิงเวียนศีรษะไม่ไหวแล้วนะคะ ก็คือความหมายของคำว่าเป็นวินค่ะท่านผู้ชม คำต่อไปนะคะคำว่าไข่ ไข่หรือไข่แน่นะคะ มีความหมายเหมือนกันค่ะ แต่ว่า ในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยไม่รู้ว่าจะพูดเหมือนกันหรือเปล่านะ กับท้องที่นั้นๆนะคะ ว่าเขาจะใช้ความหมายคำพูดแบบไหนนะคะ อ่ายกตัวอย่างคำว่าไข่นะคะ ไข่นี่หมายถึงทุเลา เบาลงนะคะ เหมือนอาการของคนที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ ถ้าถาม ถ้าถามว่าไข้หรือยัง ไข้เนี่ยก็หมายถึงว่าไข้ขึ้นหรือยัง ดีขึ้นหรือยัง ลักษณะของคำว่าไข้เนี่ยค่ะ มีหลายลักษณะนะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ถ้าใครถามว่าไคแน่นะคะ ไม่ได้ไปท้าทายกับใครนะว่าคุณแน่ไหม คุณอย่างนั้นอย่างนี้ไหม ไม่ใช่นะคะ ไคแน่ก็หมายถึง ดีขึ้นหรือยังนะคะ ท่านผู้ชม คำว่าไคแน่เนี่ยดีขึ้นบ้างหรือยังนะคะ ก็ตอบว่าไคแน่แล้วก็คือดีขึ้นแล้วนะคะ คำว่าไคแน่ก็คือดีขึ้นแล้ว แต่ถามว่าไคยัง ใครยังไม่ได้ถามว่าใครอยู่หรือไม่อยู่นะคะ ใครยัง ใครยังคอไอไข่นะคะสระไอไม้มลายคอควายนะคะ ใครยังนี่แปลว่าดีขึ้นหรือยังนะคะ เจ้าเป็นไข้ไข้หรือยัง ไข้ยัง ประมาณนี้นะคะ ดีขึ้นหรือยังนะคะ คำว่าไข้แล้ว ไข้แล้วก็คือดีขึ้นแล้วค่ะท่านผู้ชม ไข้แล้วดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ถ้าตอบว่ายังบอกไข้ล่ะคะ ถ้ายังบอกไข้ก็คือยังไม่ดีขึ้นเลย ยังอาการทรงๆทรุดๆเหมือนเดิมนะคะ นี่คือยังบอกไข้ค่ะท่านผู้ชม แต่ถ้าได้ยินคำว่าคนไข้ค่ะท่านผู้ชม เคยได้ยินไหมคะ คนไข้ คนไทยก็จะมีลักษณะอาการแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ หน้าตาแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม คนไทยก็หมายถึงคนหน้าตาดีค่ะ คนหน้าตาดีหน้าตาน่ารัก หน้าตาไปวัดไปวาได้ นี่คือความหมายของคนไทยค่ะ อย่าลืมนะคะ จำให้แม่นๆคำว่าไข่นะคะ ไข่ คนไทย ไข่แน่ ไข่แล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ จำให้แม่นๆ แต่ถ้าคนไทยเนี่ย ก็หมายถึงเขาชื่นชมคุณนั่นเองค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ